ปาน
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องไป
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องไปสุขุทุกคนนะ
นั่นเยี่ยมมาสุนีพูดเป็นแล้วเว้ย
เอา
อันมานี่สุนีมาหยังสุนีมาหาพี่พัดสุนีมาหาพี่อุบล
ฮะ มาหาพี่พัดอืมมาหาพี่พัดมาหาพี่บน
มื่ออื่นพี่บนกับสิบินหนี้จากแล้ว
แหมพี่เอิญกับไม่
ก็เลย ก็เลยมาก็เลยมาสวนเสห้าปาตีพาที่กินตำบักทั่วติว่าหันปะ
ทัว
กินตำบักทั่วกินข้าวกินปลากัน
ข้าวผัด
อืม วันนี้เจ๊พัดเป็นผู้เลี้ยงข้าวผัดถาดใหญ่
สวยไป
ถาดกินเบิดห้องเบิดเฮียน ตำบักทั่วพร้อมอหย่างแน่ละหลายอย่างตลอดเนาะอืม
อืม หลายอย่างอยู่
แต่ว่ายายบนก็
พักอัน
ยายบนมา
อันเนี้ย
ยายบน
ตำลึงพร้อมตำลึงพร้อม
เออยายบนผัดกินนั่นนั่นยายบนกินนั่น อันตำอันซุปบักเขียอัน คุณนายอ่อนซุปไปทายายบนไปเสริมสวยกลับมา คุณยายบนก็เลยได้กินซุปบักเขียแล้วก็เลยไปหาซื้อ ยาไปซื้อของ
โอ้ อัน
แล้วกลับมาเพื่อนๆก็กินข้าวรอยายบนก็เลยว่ากินน้อยหนึ่งกินผลไม้ สับปะรดคุณสุนี
อืม
เออขึ้นหอดหมูเด้เนาะยายบนไปแล้วคือสิขึ้นหอดหมูเถอะเนาะ
โอ้
ระยะเวลาที่มาอยู่นี่สองเดือนก็ซึมลึกซึมลึกอยู่นะมีความผูกพันอยู่นะ
พี่บนมาอยู่นี่กี่เดือนละ
สองเดือนแล้วกับเพื่อนออนกับเพื่อนถุงกับ
เหรอ
เพื่อนพัดเพื่อนสุนี
พอสองเดือนแล้วเหรอ
เพื่อนส้มหลายคนเลยสองเดือนแล้วจ้าสองเดือนหมดครบสองเดือนครบเมื่อวานนี่แหละ สองเดือนครบเมื่อวานนี่ อันนี้ยายบนยายบนก็เตรียมของมืออื่นกะสิเก็บของลงกระเป๋ามื้อนี้เตรียมไว้เบิดแล้วโอเคพอแล้ว
ว้านึกว่าแป๊บ แป๊บแป๊บนึกว่าสอง
เอ่อเพื่อนพัดก็ไปหา กับคุณป้าปุ้ยก็ไปหาอะไรนะกระชายหาพริกแห้งหาใบยะนางมาตากแห้งให้เออจะให้ยายบนยายบนก็จะเอาไปต้มเป็นชาใบยะนาง
อื ม
ชาเขียวชาเขียวเมืองไทย
กินล้าง สารพิษขับล้างสารพิษแก้นู่นนี่นั่นก็จะเอาไปทำชาทำ อันนั้นแหม่พี่น้องใบยะนางแหม่เอาไปต้มแหม่ เสียมารยาทนิดนึงได้ยายบนนอนพักกันมาไหวเมื่อยเอเล่จากอีหยังเป็นอีหยังดอก ยางหัวเข่าลอยบ่ล่ะ ไปฉีดยามาหรอกบ่มีใครมีแห้งหรอกพี่น้อง
ยาอะไรพี่พัดเอ้ยไม่ใช่พี่บน
ไปฉีดวัคซีนแก้ไข้หวัดใหญ่ไงไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา
อ๋อเข็มเท่าไหร่
หกร้อยทั้งหมดค่าโน่นนี่นั่นน่ะ
ไม่ไปฉีดตรงไหน
ฉีดโรงพยาบาลเราไง
ลาดกระบังเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อหกร้อยเหรอ
หกร้อย
อุ้ยถูกนี่นา
หกร้อย
ถูกถูกถูก
ไม่ไม่ถึงหกร้อยสี่ร้อย
ธรรมดาห้าร้อยเอง
สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบไปเจาะเลือดนะหกร้อย
อืม
เจาะเลือดหกร้อย หกร้อยเท่าไหร่วะหกร้อย หกร้อยเจ็ดร้อย แปดร้อยเอายามาด้วยได้ยาแก้ไมเกรนมาสองแผง
อื
ที่ไปเจาะเลือดนะ
ได้ ได้เสียเงินเพิ่มไหม
ก็เสียไง เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง พี่ไม่ได้ไอ้นี่ไง พี่ไป คือเราไปแจ้งความประสงค์ว่าเราอยากจะ เจาะตรวจหาความดันเบาหวาน
อืม
พี่ไปตรวจ ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อว่าตัวเองจะไปนอกแล้วจะป้องกันไข้หวัดไม่เป็นไข้ไม่แพ้อากงอากาศไง
อ
นั่นแหืละพี่ก็เลย
ม เอาเอาแล้ว
ต้องเสียเงินเอง
แต่ว่าตรงนู้นฉีดไม่ได้เหรอ
ฉีดได้อยู่มั้ง แต่ว่าคือเราก็ไปจากบ้านเราแล้วก็ทำไปให้มันเรียบร้อยเลยไง จะได้ไม่ต้อง
แต่ของบ้านเรามันถูกกว่า
สงสัยของเขาแพงแพงมั้งที่นู่นแพงใช่ไหม
เออของเขา ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่ว่ามันยุ่งยาก
ไป เออเนาะมันก็ต้องทำตามขั้นตอนนั่นแหละขนาดเรา
ทำเรื่องทำอะไรขั้นตอน
เอาใครๆไปก็ต้องฉีดอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ยังยุ่งยากเลย ก็
แล้วแต่
ไม่รู้นะแล้วแต่นะหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วแต่
เบิ้งเปียงยี่บนพี่น้องยี่บนหนูหน้าตาสูงมากเลยสองวันสามวันแล้ว
เอาไอ้บอล
ดีนะลุกได้วันก่อนนั้นลุกไม่ได้เลยเพื่อนพัดต้องหาอะไรให้กินอ่ะแพ้วัคซีนอ่ะพี่น้อง
แพ้แพ้วัคซีน แพ้วัคซีน
เออเพื่อนพัดเพื่อนนอนต้องหาข้าวหาอะไรให้กินอ่ะลุกบ้าขึ้นพี่น้องขาแขนอ่อนแรงเลย
วัคซีนเนี่ย
อืม
นั่นล่ะ
ไข้ขึ้น
พี่บน ของคลิปเออ
นี่หมอเขายังว่านะหมอว่าทำไมมาฉีดช้าจังเลยล่ะเพราะว่ามันฉีด
ว่าแล้วให้ฉีดวันไหนมั่ง
ฉีดแล้วมันจะเป็นไข้สองสามวันนะหมอบอก
เอาเหรอ
ก็ต้องต้องกินยา
แล้วมึงใส่ไม่ได้นะชุดไอ้ถุง
ต้องกินยาแก้ปวดยาแก้ไข้เอาไว้นะหมอว่าอืมก็เลย
เหรอ
ลองใส่ดิสวมได้ไหม
เออ ไม่ได้หรอกโอ้ยเรามองแต่ตาเปล่าแล้วก็รู้
พี่พัดตัวใหญ่กว่า
นี่เพื่อนถุงเราอ่ะอื
สวัสดีค่ะ
ม
<laughs> แต่ยังไม่ได้
อันนี้แหละยายบนกลับไปสวีเดนแล้วก็นี่แหละจะมาอยู่เป็นเพื่อนมาดามออนอ่ะมาดามขี้โลกนอนนอนตั้งแง่งอยู่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนอะ
ไม่ได้
มาดามขี้โลกอ่ะ <laughs> มาดามออนขี้โลก
ไม่ได้คิด
มาดามขี้โลก
พี่บนเขาบอกมาดามขี้โลก
ตั้งชื่อ
มาดามออนขี้โลก
ตั้งชื่อสรูหราอลังการ
อืม
มาดามขี้โลกว่าสัน
ตื่นมาก็ต้อง ต้มน้ำ
ตื่นมาก็กินแต่ยาใช่ไหม
ตื่นมาเราก็ต้องต้มน้ำ
ให้กิน
ให้กินลุกไล่ลุกมากินยากินข้าว
ไล่ออกกำลังกาย
เอางี้ดิ
เพื่อนไม่อยู่ไม่รู้ใครจะไล่ลุกโอ้ยตายอยู่เป็น
ไม่มีแล้ว
เพื่อนถุงบอกว่าไม่ลุกก็ไม่เป็นไรนอนต่อเลยค่ะ
เพื่อน
เพราะเพื่อนถุงก็ง่วงนอนเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่ว่า
ต่างคนต่างไม่ลุก
ไม่ใช่เพื่อนถุงนะก็คือเขาจะมาจะมาได้เฉพาะวัน
วันหยุด
คืนวันเสาร์เนาะ
วันหยุดเท่านั้นเองวันธรรมดาเขาทำงาน
คืนวันเสาร์แล้วก็อยู่ด้วยกันวันอาทิตย์
พี่พร พี่พี่ออนยังไม่ไม่ไม่ยังไม่ยังไม่นี่ใช่ไหม
แล้วก็คืนวันอาทิตย์ก็ต้องกลับไป นอนที่ห้องเพราะว่า
ต้องอีกเดือนหนึ่งเหรอพี่ออน
เช้าวันจันทร์ก็ต้องไปทำงานไง
วันจันทร์ไม่ได้ไปค่ะวันจันทร์หยุดนะคะ
สาวถุงเงินถุง ไม่พูดถึงพูดถึงว่าปกติของการทำงานของเขาอะแต่จันนี้ไม่ได้ไปบังเอิญว่าไม่ได้ไปก็เลยจะได้ไปส่งที่บนที่อ่า
วันอะไร
สนามบิน
สุวรรณภูมิเออนั่นแหละก็จะได้ไปด้วยกัน
ฮะ แอปแอป เป็น วันสำคัญค่ะวันสำคัญ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอยู่น้ำกันกับผูกพัน
ชีวิตประจำวัน
สำคัญแค่ไหน
เออ
ไม่เป็นไร
คะ
มาอยู่ด้วยกันก็
ค่ะ
วันวัน
ผูกพันกั
เฟซไลน์ม
พระราชินี
น
ี เดี๋ยวทัก
ค่ะ
อื ม
วัน
ก็คิดถึงกัน
วันที่สามวันเกิดพระราชิน
มื่อนี้เป็นวันแบบว่า เหมือนกับีว่าวันนี้เป็นวันรวมญาติรวมเพื่อนจริงๆเหรอพี่น้องแบบว่า มันเป็นวันหยุดด้วยไงเป็นวันหยุดด้วยไง
พี่บอลจะไปแล้วนะ
แล้วก็เป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันวันเกิดของพระราชินีรัชกาลที่สิบเขาก็เลยจัดเป็นวันหยุดให้กับประชาชนราษฎรเป็นวันขัตฤกษ์ก็เลยเพื่อนถุงเขาก็เลยมีโอกาส เออ ก็จะได้ไป ส่งยายบนด้วย ปกติแล้วก็จะทำโอ
นี่ไปแบบคืนนี้
คืนนี้
ปกติเขาจะทำโอไอ้นี่ไง
ไม่ใช่คืนนี้นี่
ไม่คืนนี้พี่จะไปไหว้พระตรีกับพระพุทธ
ทำโอจนถึงอ่า วันวันเสาร์นู่น
ไปไหนนะ
ไหว้พระตรีกับพระพิฆเนศ
อ่ะทุกวันอ่ะใช่ไหม ทำโอจน
ที่ไหนอะ
สามทุ่มปกติสามทุ่มหรือสองทุ่มครึ่ง
ที่ไอ้
สองทุ่มครึ่งค่ะ
จำได้
โน่น
ไป
บอนสี
น่ะทุกวัน
ถึงบ้านก็สามทุ่ม
ไปกับพี่กุ้ง
นั่นแหละ
ครึ่ง
ที่
นั่นแหละก็เลยเออมีโอกาสเลยพรุ่งนี้อย่าบนไป
อะไรนะ ประตูน้ำอ่ะข้าง
เหรอ
ถุงเงินเขาก็
ว่า
เดี๋ยวนี้
อยู่
กลับมากี่โมง
เลย
ยายพัดก็
ไปประมาณทุ่ม
ยายพัดก็ดีนะเนี่ยเจ้าของห้องเนี่ย
มาประมาณทุ่มนึงแล้วกลับมากี่โมง
อ่าคนป่วย
กลับมานี่ไม่แน่ใจว่ะ
<laughs> คนป่วยเขาเข้าโรงพยาบาล
ว่าสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยง
พี่น้องคนป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาล
เที่ยงคืนเลยเหรอ
ไม่รู้
บัดนี้เราก็เลยอันเออเราก็เลยได้มาอยู่
ก็เลยได้มาอยู่บ้าน
ไปเรื่อยเปื่อย
บ้าน
ได้โอกาส
เออแล้วได้โอกาสโอ
ว่าคือถ้ามีรถ้ไปนะแต่ว่าพี่อยากไหว้มานานแล้ว
ยโศกโศกก็เลยได้มวนกัน
ได้
โอ้
พระ
นี่
ไปไหว้
โอกาส
ตรีกับ
ล่ะบ้านเฮาคน
วันที่สิบ
พระตรีอ่ะ
อีสานอยู่ไสก็บ่ทิ้งกัน
คนที่ผิดหวังเรื่องความรัก
ฮักกันมั่นแก่น
ไปขอแล้วจะสมหวัง
เหรอ
อัน
เราไม่เอาความรักนี่เราเอา
คนอีสานฮัก
มันไม่
จะเอา
กันมั่นแก่นฮักกันไว้ให้คือเหนียวคือคือข้าวเหนียวมั่นแก่น
ได้ความรักไม่ได้ความรักเกี่ยวกับสามีความรักเกี่ยวกับลูกเต้าความรักเกี่ยวกับครอบครัว
อย่าสุเพแตกมั่งคือดังน้ำถือข้าวเหนียวเพิ่นว่า
คืออะไรก็ช่างเพื่อนฝูงอะไรไม่ให้เราสมหวัง
ต้องนะคะ
อืมไปพุ่นกินปลากะมาพี่กินข้าว
อันนี้ก็ถือว่า พระตรีจะ
ให้จะยาวยาวไว้คือสายโทรเลขผัดมันเกิดเหตุฮ้อนก็ยังสิ
เอออยากไปอยู่
นั่งหลังได้บนสี
ได้ฮัลโหลเพิ่นว่า เออ ประมาณนั้นล่ะ
บอกจองแล้ว
สีน่าจะได้นะ
เออ นั่นแหละ คนอีสานเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เพราะว่าเราบิดแล้ว เขาไม่ได้
ม่วนกุ๊บ
พี่กุ้ง
ถ้ายายบุญมื้อแลงจั่งสิเขาสิพาไปไสไปไหว้ไปไปไหว้อะไรนะ
ประมาณทุ่มหนึ่งนัดกัน ว่าจะเลี้ยงนี่ด้วยกินข้าวอะไรเนี่ย
ไปไหว้ พระพิฆเนศ
ไหว้พระพิฆเนศที่ไหนนะประตูน้ำ
พระตรี
ประตูน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ เขาจะพาไปอ่า
พระตรีพระพุทธเนตร
เขาจะพาไปไหว้
ศาลพระพรหม
ขอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอศีลขอพร
มีแต่สุดยอด เพราะเขาเปิดยันสว่าง
ขอโชคขอลาภก่อนที่จะเดินทางเพื่อนๆจะพาไป
ถ้าไป ถ้าไปกลางวันจุดนั้นอ่ะมันรถติด
เออเพื่อนๆจะพาไปมื้อแลงว่าซั่นพี่น้องอ้าวจั่งใดก็จั่งว่ากันล่ะเนาะมื้อ
มันจะไหว้อะไรสาร
ขอความสำเร็จ
อื่นกับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายที่สิแยกย้ายจากกันเพื่อนก็จะไปส่งสนามบินก็สิหั้นล่ะมีโอกาสยามใดบูจั่งสิได้โคจรมาหากันบัดนี้สิได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนำกัน
จะปี
บัดนี้การ
บอกว่าพี่บนว่าสิเมื่อโคคนจรว่าจะปี
ไม่ไม่พูดถึงว่า ไม่ไม่พูดถึงว่าพี่อะเดินทาง
เดือน
บ่อยๆอยู่แล้ว
อืม
พี่อะ พี่มาถึงที่สนามบินเนี่ย พี่ลงสนามบินแล้วพี่มาหาพวกเธอก็ได้ จะต้อนรับหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เอาสุนีต้อนรับป่ะ
เออสุนีต้อนรับไหมอ่ะไม่กล้า
ต้อนรับเลย
เออ
เข้าไปกลัวหมากัด
ต้อนรับเสมอ
ไม่กล้าพูดอะสิ
ต้อนรับ
<laughs> พัดสุนีต้อนรับแต่หมาเขาไม่ต้อนรับ พี่ไม่กล้าเข้าไปพี่กลัวหมากัด
อืมไปกับสุนีได้ไม่มี
เออ
เออ
จบ
จะมาหาใครอะไรสุนีบริการได้ถ้าเลยอะไรนะ
แต่พูดถึงว่าน่ะ ก็มีเบอร์พาดมี
เลยเวลางานโทรมาได้
มีเบอร์มีเบอร์พัดมีอ่าเฟซอ่าถุงเงิน
เดี๋ยวก็ซ่อนกุญแจไว้ให้เดี๋ยวก็
ได้อยู่ มีมีเฟซมีไลน์ส้มมีอยู่ นอกจากว่าเขาจะบล็อกพี่
ไม่บล็อกไม่บล็อก
<laughs> นั่นแหละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปไปมามาใกล้สนามบินก็มาหาได้อยู่มันไม่ไกล
โทรมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวพัดก็ซ่อนกุญแจไว้ให้
ไปนู่นก็ยังต้องติดต่อ
อืม
เดี๋ยวก็มาเจอกัน
กัน ไม่
เออก็
ได้
ไม่แล้วแล้วพี่พี่ออนก็อยู่คนเดียวดิ
นั่นแหละ
ไม่พี่ออนเดี๋ยวก็ไป
พี่ออนเขาก็จะไปเหมือนกัน
เดี๋ยวเดินเรื่อง
ไปวันไหน
เพราะว่าพี่
อยู่
อ่ะ
พี่ออนเขายังเขารอไอ้นี่เขานะเขารอวีซ่ารอวีซ่า
อ๋อ เดินเรื่องอยู่
ถ้าวีซ่าเขาออกเขาก็ต้องไปหาผัวเขาแล้วแล้วพี่ออนนี่เขาไปถาวรเลยนะ
เหรอ
เออถ้าเขาได้เขาจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้เขาไม่กลับเลยก็ได้
อยู่ที่ตัวเขาว่าอยาก
เออ อยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะอยากกลับหรือเปล่า ถ้าเขาได้วีซ่านะ
แต่ว่าเงินที่โน่นมันดีไงเขาจะไปทำงาน
นั่นแหละเขาก็จะไปอยู่ดูแลแฟนเขาหางานทำนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ทำไม่ทำแกก็รอดแล้วตาซิตี้
เออ นั่นแหละ
ถึงตาซิตี้จะอยู่ไม่อยู่ก็เดือนหนึ่งหลายตังค์
เอานั่นแหละพี่น้องมวนซืนโฮเซล เอาบ๊ายบายสิ
บ๊ายบา
เอาบ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบายจ้า
พระเจ้าเป็นเจ้าเจ้าได้
ใช่เจ้า
ใจเจ้าเว้าก็บ่เป็น
เจ้า